สวัสดีครับ ผมกลัฟคณาวุฒินะครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีครับ ภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาครับผม ก็ อยากจะบอกทุกๆคนนะครับว่าตลอด 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าผ่านไปไวเหมือนโกหกเลย ยังไงผมก็อยากจะขอขอบคุณท่านอาจารย์นะครับ ทุกๆคนนะครับ ที่คอยให้ความรู้แล้วก็คอยอบรมสั่งสอนผมมาตลอด 4 ปีเลยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเพื่อนๆนั่นเองครับผม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนภาควิชาเดียวกัน หรือจะเป็นเพื่อนภาคต่างวิชานะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่คอยให้ความช่วยเหลือกันมาตลอด แล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือกันมาเป็นอย่างดีด้วยครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับ ก็ไวรัสเนี่ยก็คือกำลังแพร่ระบาดอยู่ด้วย ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็พกเจลล้างมือติดตัวไว้ด้วยนะครับ เพื่อลดโอกาสการแพร่เชื้อจากตนเองไปสู่ผู้อื่น หรือว่ารับเชื้อจากผู้อื่นมาสู่ตนเองเนี่ยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่อยู่ข้างกันมาตลอด 4 ปีเลย ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ได้ทำงานตามที่ตัวเองหวังเอาไว้นะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันนะครับผมขอบคุณมากครับ